เที่ยวอ่างทองเงินไหลนองทองไหลามาจังหวัดเดียวเที่ยวใกล้กรุงอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระนอนให้คนที่คิดร้ายคิดทำลายกลับใจมารักใคร่ชอบพอในตัวของเราดินดำ น้ำชุ่มรับพลังจากพระสุธานำมาซึ่งความสุขความสำเร็จรับพลังธาตุดินอธิษฐานจิตต่อองค์พระพุทธมหานวมินสักเยมณีสีวิเศษชัยชาญขอพรใต้พระหัตให้เราประสบความสุขความสำเร็จ,จเจริญลุ่งเรืองนึกสิ่งใดสมปราถนา กราบขอพรหลวงพ่อลำพึงที่วัดถนนตั้งไข่ไม่ล้มสมหวังตามคำขอวัดสังกระต่ายอีกหนึ่งเป้าหมายรับพลังบวกกราบนมัสก,การสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตได้มีพลังเยี่ยมชมมรดกแผ่นดินกว่า400ปีขอพรหลวงพ่อวันดีให้ชีวิตมีวันที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปหลวงพ่อวันดีเราจะมีวันดีๆทุกวัน เที่ยวได้บุญเที่ยวได้กินเที่ยวได้ฟินเที่ยวรับพลังบวกทาุดินที่จังหวัดอ่างทอง